ถือเป็นประวัติศาสตร์ในด้านการศึกษา พระราชวัชรธรรมโสภณ หรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ให้สมาคมศิษย์เก่า สร้างพระสมเด็จแหวกม่านรุ่นรวยสุด สมเด็จพระสังฆราชโปรดให้สมเด็จพระมหาธีราจารย์ เป็นประธานในพิธีประสาทปริญญาแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมจร ประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา หลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระราชวัชรธรรมโสภณ ได้เข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้านพุทธศาสนา สาขาวิชาวิปัสสนากรรมฐาน โอกาสนี้หลวงปู่ศิลา อนุญาตให้สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จัดสร้างพระสมเด็จแหวกม่านรุ่นรวยสุด เพื่อแจกจ่ายเป็นวัตถุมงคลที่ระลึก ให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับประทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระสังฆราช ขอแสดงความมุทิตาจิตยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ทุกท่านด้วยค่ะ และสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีความประสงค์เช่าบูชาวัตถุมงคลพระราชวัชรธรรมโสภณหลวงปู่ศิลาสิริจันโท รุ่นรวยสุด ถวายงานการจัดสร้างจำนวนจำกัด โดยสมาคมศิษย์เก่ามจร เพื่อเป็นทุนดำเนินการด้านสาธารณกุศลของสมาคมต่อไป ติดต่อได้ที่สมาคมศิษย์เก่ามจร ค่ะ